นี่ ด้อมควาย ด้อมทุย นี่มีไม้เท้ากูด้วยนี่ก็สรรหาไม้เท้าให้กูถือนี่ มีทุยนี่ทุย ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนาเนี่ยกูขี่โยโยโย่นี่นี่กระโถน ด้อมทุยกระโถน นี่แป้งโดนะก็ปั้นมาให้เบาหวิวเลยนี่ น่ารักมาก นี่ด้อมทุยตื่นทำ น่ารักไหม น่ารักนี่ ด้อมทุย มึงดูหน้าไอ้ทุยนี่ นี่มึงดู หน้าเหมือนป้าบู ไม่น่าเหมือนทุยอะนะ ดูลูกกระตาดิแบวมาก ตากลมอะไว้ผมบ๊อบด้วยเนี่ยมึงดู ทรงแบบยี่ควายเนี่ยมึงดูนะ นี่ของจริงเลยแบะของจริง มึงดู นี่แป้งโดนะเขาทำจากแป้งโดเขาปั้นมาให้ นี่ ถือไม้เท้าด้วย ถือไม้เท้า